ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อต้อมรถไถนะครับผม ครับสวัสดีไปยังแฟนเพจ Facebook รถไถสายโหดเมืองกุดนะครับผม นี่มื้อนี้ก็ได้มาลงหน้างานที่สี่นะครับของฤดูกาลนะครับหม่างคันแท้ เฮ็ดให้มันนะครับผม สิพามาเบิ่ง เอากอไผ่ออกนะครับผม กอไผ่บ้านนะครับ ต้นไม้ก็เอาลงหลายต้นอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวสิฝาก กล้องนำช่องดังเพิ่นนะครับผม โอ้มันบ่มีเวลาได้ถ่ายพี่น้อง เออ นะเบา พ่อเอา มาจังเลยก็จีนี่
ขี่มอไซค์อีแหล่มา
<laughs> บ่
เฮ็ดยังไงบัดคือจอดรถ
ฝากกล้องในท่ามันดังคือเจ้า
เอาถอดไม้ออกที่หลังเอามาที่ละกล่อง สิเฮ็ดหยังมันจังสิฝากกล่อง
เดี๋ยวกอไผ่แล้วไป
ว้าว เป็นจังไรจะมาแหลกอดต่ออยู่ที่บ้านบ่แม่นทางมันได้อเอา กล้องเพิ่นแหลครับขอโทษขออภัยหลายครับ แหลวันของเจ้าของ อันแนวซุปมันบ่มีบ่เยะนี่ นี่แม่ อยู่ใส่ เอามาหมุนใส่เนี่ย อ้าวสายแล้วบ่สายความโหดแล้ว เอา ไปโอ้โห มา เอาเบิ่ม เบิ่ม บัม บัม โอ้ เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบประกาย เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ้านรถไถซิ่งครับโอ้โหสวัสดีพี่ยังเพจเพจบ้านรถไถกันล้านครับสเต็ปยำแมงซ้อนมาเนี่ยมัน ก่อได้ก่อนั่นวันต่อไป เอา ไอ้ โอ้ยไอ้ ไอ้ โอ้ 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 ตัวนี้มันอยู่แปลนดีเนาะ บ่ค่อยมีกกไม้พากอ ตัวไหนเป็นตาเฮียแต่หัวพ่อใหญ่ละฟ้าบอก โอ้ โอ้ยเด้งดึงเด้งดึง โอ้ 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 เอาขาดเบิดทั้งนี้ละเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนทางครับ โอ้ <laughs> ยิ่งลงมาเลยเนาะ อ้าวแหวงไปแล้วครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ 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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ เอา ไอ้ ไอ้ เอา ไอ้ แม่ โอ้หากฟงออกแล้วเว้ย
ก็ไผบ่ค่อยบ่หลอก ใบมีดโกงเหรอ หาหาโกงย้อนก็ไผเด้ โอ้ใส่น้ำมันที่ที่
จิ้มต่อ โอ้ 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 จักไม้ไผ่น้อยก็เพื่อไม้ไผ่สังไผ่มีหลายไม้ไผ่ อันนี้ไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่น้ำไม้ไผ่หยังล่ะ ไม้ไผ่บ้านอยู่แต่ว่ามันเป็นไม้ไผ่น้ำเนี่ย น้ำหลายโพด เออ แม่น เออ